สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อจอย PlayStation 4 นะครับ เข้ากับ iPad นะครับ เพื่อเล่นเกมที่รองรับนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย จริงๆอ่ะจอยมันเชื่อมต่อบลูทูธผ่าน iPad ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมามีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับในการ test และในการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับ เราก็ search ใน App Store นะครับ Controller นี่มันจะมีแอปพลิเคชันนี้นะครับ Game Controller Tester นะครับ อันนี้ผมได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรามีแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็กดที่บลูทูธ จะเห็นว่าตอนเนี้ยมันยังไม่มีจอย PlayStation 4 อยู่ในบลูทูธนะครับ เราก็กดตรงปุ่ม PlayStation นะครับ ค้างไว้ จนไฟสีฟ้าเนี่ยครับขึ้นนะครับ พอมันขึ้นปุ๊บมันก็จะขึ้นคำขอเชื่อมต่อนะครับ เรากดเชื่อมต่อ ตอนนี้ PlayStation 4 เนี่ยเชื่อมต่อกับ iPad เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ออกมาที่แอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้คือ Controller นะครับ เพื่อ test เห็นไหมครับว่าเรากดปุ่มเห็นไหมครับ มันก็จะ test ว่าครับ แล้วก็จะเห็นว่าปุ่มมันเรียบร้อยแล้วนะครับ test ทุกปุ่มนะครับ ก็ใช้ได้ L2 R2 L1 R1 โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็ออกจากแอปได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับแอปมัน ทีนี้เราก็ไปเข้าเกมที่เราจะเล่นได้เลย ก็คือผมจะทดสอบเกมคือ Final Fantasy 9 นะครับ อันนี้เห็นว่าเล่นผ่าน iPad นะครับ มันจะเต็มจอ นี่นะครับ เห็นไหม ผมควบคุมผ่านจอยของ PS4 นะครับ เหมือนเล่น PlayStation เลยครับ นะครับ L1 R1 ก็หมุนจอได้ L2 R2 จะเป็นการซูม ปรับมุมกล้องนะครับ นี่ผมจะทดลองบาฮามูดให้ดู ตาย เห็นไหมครับ เชื่อมต่อง่ายๆครับ ใช้ PS4 เล่นกับเกม Final Fantasy 9 ทาง ไอแพด นะครับ ก็เชื่อมต่อง่ายๆนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็ทักมาถามได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ